สวัสดีครับผม ก็วันนี้มาพบกับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ มีอะไรบ้าง อาร์ จี บี Fusion สองจุดศูนย์ น่าจะเป็นเอ่อซอฟต์แวร์ใหม่ของทาง Gigabyte นะ ตัวนี้ มีแรมแปดกิก โอ้ ประกันสี่ปี คุ้มมาก บอกเลย ตัวนี้เป็นตัว Master นะ เท่าที่รู้มาก็มีจอ แอล อี ดี ให้ดูอยู่นะ ดูค่าสถานะ มาข้างหลังกันบ้าง มีอะไรเอ่ย กล่อง ก็บอกสรรพคุณนี่ไง แอล อี ดี Edge View ไหม Edge View บอกเทมได้ ตั้งเป็นรูปของเราอะไรก็ได้ ได้หมดเลย มีรู DisplayPort สาม เอช ดี เอ็ม ไอ สาม จัดว่าแจ่มแมวเลย ก็ใช้ แปด to แปด pin to แปด pin เดี๋ยวเข้าไปดู to แปด pin คืออะไร อย่าทำให้มันเสียเวลาเลย เราไปกันเลยดีกว่า กล่องมันนะแค่ของปึ๊บนี่ไงโคตรสวย กล่องสีดำมาพร้อมกับ น่าจะเป็น เอ่อ แค่สกรีนเฉยๆนะ ออรัสแอบก่อนแอบก่อน เห็นไหม เห็นไหม ข้างในเป็น เหมือนเป็นคิดจดหมาย อะไรประมาณนั้นแหละ ก็เป็นคู่มือไกด์นะ นี่ แค่ไกด์เฉยต้องดูหรอกสำหรับเรา ไม่สนอยู่แล้ว พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะได้ยินเสียงอะไรปะมันแน่น แน่นเกิน แป๊บไว้ก่อน ไว้ก่อนใจเย็นๆเอาออกมาได้แล้วเดี๋ยวดูกล่องว่าไม่มีอะไรบ้างวะ กล่องมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ มีตัวอะไรไม่รู้อะอะไรวะเนี่ย นี่เหมือนแบบเหมือนเป็น เหมือนเป็นแบชเหมือนเป็นแบชเฉยๆนะ มี สาม เอ็ม ให้ข้างหลัง ติดติ๊กเกอร์ เอาไว้ทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน กล่องมันก็มีแค่นี้แหละ หมดละ กล่องหมดแล้วโอเบของจริงอยู่นี่โคตรสวย ตัวจริงนี่สวยมาก ได้มาในราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท เวลาณตอนนี้นะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วค่อยแกะพวกนี้มัน มีราคามันของมันเองอยู่ โคตรหนัก ตอนนี้ส่วนตัวผมใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่นะ ก็คิดว่ามันต้องปลดประจำการได้แล้วล่ะ แม่งเล่นเกมอะไรก็แหลก ปรับโลนั้นด้วยนะเนี่ย หืม หนักจริง พี ซี บี งานละเอียดมากเลยนะ หลายๆ หลายๆ อ่า หลายๆสำนักเขาบอกว่า พี ซี บี อ่ะ ปกติแล้วอ่ะ ถ้าเป็นตัวต่ำมันจะแบบ ก้องแก๊งแล้วก็กระโหลก แต่นี้ถือว่าแจ๋วเลยอ่ะ แพงแพงของแพงเลย นี่ข้างหลังมี Aorus ตัวนี้เป็นสกรีน แต่ตัวนี้เป็นไฟนะ Aorus เนี่ยเป็นไฟ มาพร้อมกับ นี่ แปด พินสองตัว คือใช้ สิบหก พินนั่นเอง เลี้ยงอะไรบ้าง ตัวการ์ดไม่เลี้ยงอะไรหรอก เลี้ยงไอ้ตัวนี้ ไอ้ เอ็ดวิว อะไรของเขานั่นน่ะ แล้วก็ ตัว GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้ไม่มีไฟนะ ตรงเนี้ย มีแค่ตรงนี้ Aorus กับตัวจอ แล้วก็ อันนี้คือรูเสียบ เห็นไหม มองเห็นปะ ใช้ iPhone ถ่ายนะทุกคน ก็ทำใจนิดนึง นี่ ฝั่งนี้ข้างบน ข้างล่างเนี่ย มันคือ เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนฝั่งนี้ทั้งหมดนะ เป็น DisplayPort ให้มาแค่นี้แหละ แต่ถือว่าเยอะนะ พอใช้ พอใช้งานอยู่ ต่อจอได้หกตัว ต่ออะไรมากกว่านั้นปะล่ะ ไม่มีแล้ว ต่อไปไปข้างหน้า สวยจัด สวยเลยอะ กล่องก็สวย มาดู มาดูเอา ขอลอกติ๊กเกอร์นิดนึงนะ เพราะว่า ของใช้งานเอง นี่ จริงมันเอาไอ้พลาสติกเนี่ย มันเอามาไว้หุ้มปิดจอก็พอแล้ว อย่างอื่นไม่ต้องปิดหรอก ตัวนี้มีมีสกรีนด้วยนะ คำว่า คำว่าอะไรวะ Team Up Fight On นี่ นี่ เนี่ย ตรงนี้ เนี่ย Team Up Fight On ตัววะ นี่ Team Up Fight On เป็นไง อย่างเท่ ตัวนี้ก็เป็น พัดลม Aorus น่าจะเป็นติ๊กเกอร์ปะ ขอลองดูหน่อยนะ แกะได้ไหม คิดว่า คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ว่าเป็นติ๊กเกอร์ ซึ่งมันก็แกะได้จริงด้วย อย่าไปหยอง แกะให้หมด แกะยากนะ ก็แนะนำให้แกะนะ ใครใช้งาน อย่าไปติดไว้เพื่อรักษา เพราะว่ามันใช้นานไปเดี๋ยวมันจะละลายติดไปกับตัวพลาสติก ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ เก็บไว้ แกะออกไปเลย หนักมาก ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวไฟไม่พอเว้ย คำว่าอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีคำว่า Design by Aorus Lab นี่ Design by Aorus Lab อ่ะ อาจจะเห็นไม่ชัดแต่อ่านให้ Aorus Lab แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีแค่นี้นะทุกคน